สวัสดีค่ะคุณสมศรี
อืมสวัสดีจ้ะ
คุณสมศรีอายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบเท่าไหร่
อืม
แปดสิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เก้าสิบสี่แล้วค่ะ
เก้าสิบสี่เหรอ
จ้า รู้สึกยังไงบ้างจ้าตอนเนี้ย
เออเขาบอกเก้าสิบสี่ก็มีความรู้สึกเหมือนว่าแก่ลงไปเยอะ
แล้วถ้าแปดสิบสี่แล้วจ้า
ก็ยังค่อยชั่วหน่อยหน่อย
เหรอยังแข็งแรงพอบอกเก้าสิบสี่นี่แก่เลยเหรอ
อืม หมดแรงเลย
หมดแรงเลยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
อืม
แล้วเนี่ยวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ย ทำอะไรบ้าง
ถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอน
เหรอแล้วคิดอะไรไหมวันวันหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
อืมไม่คิดเลยเหรอ
ไม่มีอะไรให้คิดเนี่ย
อืม แล้วนอนหลับดีไหมจ๊ะ
หลับ
หลับสบาย
สบาย
อืม แล้วกินล่ะ
กินก็อิ่มสบาย
แล้วใครดูแล
ใครก็อยากดูเขาก็ดูใครก็อยากแลเขาก็แลไป
แล้วมีตังค์ไหม
อืม
มีตังค์ไหมเนี่ย
มี
มีก็แบ่งแบ่งมาให้ลูกบ้างสิ
อืม
มีอยู่เท่าไหร่จ๊ะ ตอนเนี้ย
มีเป็นหลายหมื่น
โหหลายหมื่นเลยเหรอ จะอยู่ที่ไหนอะ
อืม
บอกหน่อย
อยู่ที่ใครก็ไม่รู้
อ้าว เวรกรรมละสิคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อ่า อี พี หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สอง